ISIS ฮะ
ครับ
แก๊งนรก ISIS ที่เผาคนทั้งเป็นเนี่ยปรากฏว่าไปเผากัปตันของเครื่องบินกองทัพอากาศของจอร์แดนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เลยเจอ
กษัตริย์จอร์แดน
คิงคิงอับดุลละที่สองนะครับกษัตริย์จอร์แดนจัดหนักฮะ
โห กล้าวมาก
กษัตริย์จอร์แดนจัดหนักนะฮะคือเมื่อวานนี้นะกษัตริย์อับดุลละที่สองแห่งจอร์แดนเสด็จกลับจากสหรัฐนะครับก่อนกำหนดนะฮะหลังจากกลุ่ม ISIS เหนื่อยเผยแพร่คลิปที่เขาเผาเผาคนทั้งเป็นในกรงเนี่ยนะฮะโอ้โหแล้วก็ปรากฏว่ากลับมาถึงสำนักข่าว
ครับ
เอ เอฟ พี รายงานว่ากษัตริย์อับดุลลาเนี่ย ตรัสว่าเลือดเลือดของ เลือดของเนี่ยโมอาสอัลคาบิชเบะเนี่ยนะที่ที่โดนเผาทั้งเป็นเนี่ยจะต้องไม่เสียเปล่าการตอบโต้ของจอร์แดนและกองทัพหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้น กับ ลูกชายของเราจะรุนแรงมากมีการมีการรายงานข่าวในหลายสำนักว่ากษัตริย์จอร์แดนเนี่ยพูดถึงขั้นว่าจะ ต้องขึ้นเครื่องบินแล้วก็
ขับเองใช่ไหม
ขับเอง
อืม
แล้วก็ทิ้งระเบิดเองคือ เต็มที่ฮะจัดหนักเพราะว่าก่อนหน้านี้
เท่นะครับ
แล้วก่อนหน้านี้จอร์แดนเขาเขาแสดงท่าทีที่เขาเขาร่วมปราบ ISIS นะแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งเครื่องบินเข้าไปแบบเต็มที่แต่รอบนี้คือจะร่วมกับสหรัฐ
ครับ
นะฮะแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยทิ้งระเบิด ในซีเรีย
ก็เหมือนสงครามขยายตัวขึ้นจริงแล้วตอนนี้
ในอิรัก นะ นะฮะไปเรื่อยๆแล้วก็ญี่ปุ่นก็นี้จะจัดหนักเหมือนกันนะ
ญี่ปุ่นก็ดูมีแนวโน้มจะแก้รัฐธรรมนูญจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ญี่ปุ่นมีบทบาทในการทำสงครามมากขึ้น
สื่อในจีนรายงานได้ว่ามีคนจีนเริ่มถามว่าถ้าเกิด ISIS ทำอย่างนี้กับคนจีนเนี่ยรัฐบาลจีนจะเข้าร่วมไหม
ครับ
เมื่อกี้ผมคุยกับเมื่อกี้ผมเข้าไปนั่งแต่งหน้าในห้องแต่งหน้าแล้วเขาก็ถามผมว่าจะมีสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่าผมบอกเขาเหมือนบุชบอกฮะ
ว่า
สงครามโลกมันมีแล้วมันคือสงครามระหว่างประเทศกับกลุ่มการก่อการร้ายมันเป็น war on terror ประเทศเขาไม่รบกันแล้วประเทศทุกประเทศร่วมมือกัน
ครับ
กำจัดกลุ่มอย่าง ISIS
ครับ